สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาสอนสูตรยี่กี่ของห้องชัดเจน ห้า นาทีนะคะ แต่จะเป็นพิกัดบวกมัดเด้งเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ก็สูตรที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ใครที่ยังไม่มีลิงก์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีห้องนะคะแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสมัครลิงก์แอดให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ สมัครลิงก์เติมขั้นต่ำนะคะก็คือถือว่าเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ในการวางเลขนะคะสูตรนี้นะคะแอดก็จะใช้เลขบวกกันนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ใช้เลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นสูตร ที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กฎของห้องแอดก็มีอยู่ สาม ข้อนะคะ ข้อแรกก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ เราก็ต้องเช็คสูตรดูก่อนทุกครั้งนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ รอบหรือว่า สองถึงสาม รอบนะคะ ให้สูตรเดินก่อนแล้วค่อยลงมือนะคะ ข้อที่สองนะคะ เราต้องตั้งเป้านะคะว่าเราจะตั้งเป้าวันละ สองร้อย หรือว่า สามร้อย แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะคะ คนทุนเยอะเราก็ตั้งเป้าวันละ ห้าร้อย นะคะ สามรอบเราก็ได้ถอนนะคะ แอดก็อยากจะแนะนำสมาชิกนะคะ ไม่ต้องแทงทุกรอบนะคะ บางทีสูตรมันก็ไม่ได้เดินทั้งวันนะคะ มันเดินเป็นช่วงนะคะ สูตรที่แอดให้ไปนะคะ สมาชิกก็นำไปดัดแปลงใช้กับห้องอื่นได้นะคะ บางคนก็ชอบห้องชัดเจนนะคะ เพราะว่า มันออกเร็ว แต่แอดว่ามันก็เสียเร็วเหมือนกันนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราต้องเชื่อมั่นในสูตรของเรานะคะ ถ้ากล้าๆกลัวๆนะคะ เราก็ แอดว่ามีสิทธิ์เสียแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในสูตรของเรานะคะ แอดแนะนำอย่าตามหลายห้อง บางทีเรามี ห้องกลุ่มนะคะ มีสองกลุ่มสามกลุ่ม เห็นห้องนี้เข้า เราก็ไปตามห้องโน้น เห็นห้องนี้เข้า เราก็มาตามห้องนี้ เหมือนกระโดดไปกระโดดมานะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราเสียได้นะคะ มีหมื่นก็หมดหมื่นนะคะ แอดจะแนะนำนะคะ แต่ถ้าใครไม่โลภนะคะ สัก สองถึงสาม รอบ แล้วก็ได้ถอน เราตั้งเป้าวันละ สามร้อย แล้วก็ เดือนหนึ่งเราก็ได้ เก้าพัน แล้วนะคะ แอดถือว่าก็โอเคนะคะ แอดส่วนมากแอดจะวางห้องอพิกัด ห้า นาที แล้วก็ห้องฟ้านะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ สิบห้า นะคะ เดือน สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูกันเลยนะคะ แอดก็จะใช้หลักร้อยนะคะ บวกด้วย สิบ ล่าง บวกด้วยสิบล่างนะคะ เท่ากับ x นะคะ บวกด้วยห้าคงที่นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูให้จบคลิปนะคะ ก็คือเก้าบวกเก้าก็เป็นสิบแปดนะคะ สิบแปดบวกห้าคงที่ อ่า ก็เป็นยี่สิบสาม เราจะก็จะได้ อ่า สาม สี่ ห้า หก นะคะ เราจะนำมาแทงพิกัดล่างนะคะ พิกัดล่าง แล้วก็เราจะนำมามัดด้วยนะคะ มัดคือยังไงก็คือเราจะมาวินตัวหลังนะคะ กับเลขด้วยนะคะ อ่า สาม สี่ ห้า อ่า เรามัดด้วยนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ ก็คือเราจับวินอย่างนี้นะคะ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง นะคะ ก็เหมือนเดิมอย่างที่คลิป อ่า ก่อนๆที่แอดสอนมานะคะ เรากลับเลขด้วยนะคะ เราแทงล่างกด อ่า กดสองตัวล่าง แล้วก็กดกลับเลขนะคะ แล้วก็แทง แล้วก็เราก็มารูด อ่า สาม สี่ ห้า หก รูดสิบเก้าประตูนะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ ห้า สอง เข้านะคะ สองเด้งนะคะ ได้มัดด้วย อ่า ก็คือ เก้า บวก เก้า เท่ากับ สิบแปด นะคะ เราก็มาบวก ห้า คงที่เท่ากับ ยี่สิบสาม นะ เราก็จะเอาตัวท้ายก็คือ สาม มานับเพิ่มนะคะ อ่า รอบต่อไป อ่า สี่ บวก ห้า ก็เป็น เก้า นะคะ เก้า อ่า บวก ห้า คงที่ก็เป็น สิบสี่ แล้วก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ถ้าใครจะมัดเพิ่ม หรือว่าเรารูดเรากลัวเด้งเรารูดอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าต้นทุนมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเรามัดด้วยเรากัน มัดเราด้วยนะคะ ถ้ามันมาเด้งเราก็ได้กำไรเยอะนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หก ศูนย์ สองเด้งนะคะ ได้มัดด้วย เจ็ด บวก หก ก็เป็น สิบสาม นะคะ สิบสาม บวก อ่า ห้า ก็เป็น สิบแปด ก็จะได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ มัดเพิ่มเราก็นับต่อจาก อ่า ตัวท้ายเลยนะคะ แล้วก็ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ สอง หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้าเด้งนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรสดๆนะคะ ของวันที่ สิบห้า นะคะ บางคนบอกว่าแอดเอาไปวางในห้องทำไมเลขไม่เดินไม่เข้า อ่า แล้วใครคะจะเอา อ่า สูตรตัวเองที่ไม่เดินมาลงในช่องใช่ไหมคะ อ่า สมาชิกก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ว่ารอบ อ่า จากรอบ เก้าศูนย์สี่เก้าห้า ถึง สองเก้าสี่สองแปด นะคะ มันจากรอบไหนถึงรอบไหนนะคะ อ่า ก็สมาชิกก็นำไปใช้ดัดแปลงห้องอื่นได้นะคะ แต่ถ้าใคร อยากใช้ ห้า นาที เราก็นำสูตรของห้องอื่นมาดัดแปลงใช้ได้ทุกห้องนะคะ ดูรอบถัดไปเลยนะคะ แอดจะไปเร็วนิดนึงนะ สองบวกศูนย์ได้สองนะคะ บวกห้าคงที่ก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ถ้าเราจะมัดเพิ่มแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ รอบนี้เด้งพิกัดนะคะ พิกัดก็คือ เก้าศูนย์นะคะ อ่า รอบต่อไป สี่บวกศูนย์ได้สี่นะคะ บวกห้าคงที่ก็เป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นับเพิ่มไปเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สี่ศูนย์เข้าไหมคะ เข้าเด้ง เจ็ดบวกอ่าสี่ก็เป็น สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ก็เป็น สิบหก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ถ้าใครจะมัดก็คือนับเพิ่มอย่างที่แอดบอกนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบนี้เข้าเด้งพิกัดนะคะ เจ็ดกับเก้านะคะ ห้าบวกเก้าก็เป็น สิบสี่ นะคะ สิบสี่บวกห้าคงที่ก็เป็น สิบเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง มัดเพิ่มแล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า สวยงามไหมคะ ได้เด้งนะคะ แอดเห็นว่ามันเดินอย่างนี้สัก สามสี่ รอบนะคะ สมาชิกก็ได้ถอนแล้วนะคะ ถ้าใครไม่โลภนะ แต่ถ้าใครแทงบาท หนึ่ง สอง บาทนะคะ แอดว่าไม่ได้ถอนง่ายนะคะ ก็คือเราจะตามอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเติม สามร้อย แล้วก็ได้เติมทั้งวัน เวลาเลขหลุดเราไม่ไม่ไม่มีทบนะคะ สามร้อยแล้วก็เติมทั้งวันอยู่อย่างนั้น เราต้องเติมให้พอนะคะ เหมือนเราเติม อ่า อ่า ทุนเราพันห้า อ่า เราเติมไปเลยพันห้า แล้วมาแทง สองสามรอบ เราได้ถอนแล้วก็ถอนแล้วค่อยไปเติมใหม่ก็ได้นะคะ
อ่า ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้านะคะ ห้าบวกห้าก็เป็นสิบ แล้วก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะ บวกเพิ่มไปเลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เข้าเด้งพิกัดนะคะ อ่า รอบถัดไป แปดบวกสามก็เป็น สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ก็เป็น สิบหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว นับเพิ่มไปเลย เข้าเด้งนะคะ สวยงามไหมคะ หนึ่งบวกห้าก็เป็นหกนะคะ หกบวกห้าคงที่ก็เป็น สิบเอ็ด สอง สาม สี่ อ่า นับเพิ่มไปเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สวยงามไหมคะ เข้า ก็ถ้าใครที่เข้ากลุ่มที่ดูคลิปแอดนะคะ ก็จะเห็นว่าแอดลงช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะ ก็ ใครที่ อยากเข้ากลุ่มก็กด แอดไลน์มาที่ใต้คลิปนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ สมัครลิงก์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ สมัครลิงก์แล้วก็เติมขั้นต่ำนะคะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะ เก้าบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบสี่ ห้า หก เจ็ด บวกแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รอบนี้นะคะไม่เข้า ทบก็ได้หรือว่าไม่ทบก็ได้ แต่ถ้าเดินแบบนี้นะคะ แอดว่าถ้าทบเราแอดว่าได้นะคะ เพราะว่าสูตรมันก็เดินยาวมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเดินบ้างหลุดบ้างเดินบ้างหลุดบ้างอ่ะ แอดไม่แนะนำให้ทบนะคะ ให้เราหยุดดูก่อนให้รออ่าเลขมันเดินสมาชิกค่อยอ่าตามนะคะ เจ็ดบวกศูนย์ได้ศูนย์ อ่า เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เจ็ดบวกอ่าห้าคงที่ก็เป็นสิบสอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เข้าไหมคะ เข้าห้าหก ทบได้เด้งด้วยนะคะ เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกห้าคงที่ก็เป็นสิบเก้า ก็จะได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สอง แปด เด้งนะคะ สิบกว่ารอบนะคะ หลุดแค่รอบเดียว แอดถือว่าโอเคนะคะ ถ้าเรารูด รูด สิบเก้า ประตู สี่ตัวนี้นะคะ สิบเก้า ประตู แล้วก็เรามาบวกมัดวินนะคะ มัดวินกับเลข ด้วยทุกรอบนะคะ ที่แอดแนะนำนะคะ อ่า แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาดูนะคะ หรือว่ากดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้านะคะ อ่า แอดก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ